จะทำยังไงให้เขารู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้ๆคุณ ต่อไปนี้คุณจะได้ฟังจิตวิทยาราคาแพงที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ผลกับคนใกล้หรือคนไกลตัวก็ตาม คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้นะครับ พอไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ทำให้เราสื่อสารแบบผิดๆออกไป ความลับที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้นั่นก็คือการดูแลความรู้สึกของคนอื่น คุณเชื่อไหมครับว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยต้องการให้คนอื่นมาดูแลความรู้สึกของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นฮะหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องการให้คนเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง โดยที่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอย่างเช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาผมแล้วก็บอกว่า หลายๆ ครั้งเนี่ยเห็นแฟนตัวเองให้ความสำคัญกับเพื่อน ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าตัวเอง คุณอาจจะเคยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาครับ พอผู้หญิงกับผู้ชายเริ่มมีปากมีเสียงกันเนี่ย ผู้หญิงก็พูดว่า อย่างเงี้ยเลิกกันเลยไหมล่ะ แล้วพอมาดูฝั่งผู้ชายเขาตอบกลับว่าไงครับ เธอมันงี่เง่าอีกแล้วนะเนี่ย พอผู้หญิงได้ยินคำนี้ครับ คุณคิดว่าเขาจะเลิกงี่เง่าไหม มันไม่มีทางนะ มันไม่ได้เป็นคำพูดที่ทำให้เขาเกิดสติด้วยซ้ำครับ ตรงกันข้ามบางทีมันอาจจะทำให้เขารู้สึกปี๊ดขึ้นสมองก็ได้ แล้วก็จะพากันไปทะเลาะกัน หรือบางทีอาจจะเลิกกันจริง ๆ ก็ได้ครับ เหตุการณ์นี้คุณอาจจะเคยผ่านและเคยได้ยินบ่อยๆครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ถามผู้หญิงคนนั้นไปว่า เอ้าจริง ๆ แล้วอ่ะคุณอยากจะเลิกจริงไหม ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าจริง ๆ ก็ไม่นะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วในใจลึกๆอ่ะก็อยากให้เขามางอนั่นแหละ อยากให้เขารู้ว่าเรางอนอยู่ แต่ที่ไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกออกไปว่ากำลังงอนอยู่เนี่ย เพราะว่ากลัวเขาจะหาว่าเราเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่พูดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าถูกหล่อหลอมมาไง จากสังคมว่า เราต้องเป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผลนะ ทั้งที่จริงแล้วมนุษย์เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ถ้าคุณมองย้อนกลับไปในเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย ในคำพูดที่ว่าเลิกกันเลยไหมล่ะ คืออย่าฟังแล้วตีความไปเองนะครับ ว่ามันคือการเลิกกันจริงๆ เพราะในหนึ่งประโยคนั้นมันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ครับ หลายชั้นมากถ้าเป็นง่ายๆเบสิกเลยมันมีความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในนั้น และมันก็มีความต้องการลึกๆที่ซ่อนถัดไปอีกครับ ถ้าสมมติว่าผู้ชายคนนี้พูดใหม่ล่ะ ที่เธอพูดออกมาแบบนี้เธอกำลังมีเรื่องอึดอัดในใจอยู่ใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ไม่ชอบเลยนะที่เธอให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเราอะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการคุยที่ต่างคนต่างเข้าใจกันมากขึ้น คนหนึ่งคนที่มีความทุกข์อยู่ในใจครับ ถ้าคุณอยากให้เขารู้สึกดีกับคุณ คุณต้องทำให้เขาระบายความทุกข์ออกมาจากใจให้หมด เขาถึงจะรู้สึกดีขึ้นมาได้ครับ ในการคุยกับเขาเนี่ย คุณต้องจับอารมณ์เขาให้ได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ อย่างเช่นคุณเคยเจอไหม หลายครั้งครับที่มีคนเนี่ยมาบ่นให้เราฟัง ช่วงเนี้ยไม่ค่อยอยากทำงานเลยแก เห็นงานแล้วเบื่อไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นแหละ หมดกำลังใจ ยิ่งโดนหัวหน้าว่ามาด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งไม่อยากจะทำงานเข้าไปใหญ่เลย อยากจะลาออกมากเลยแก คือถ้าคนที่ไม่ได้เรียนการสื่อสารมาหรือถ้าไม่ได้เข้าใจวิธีการพูดเนี่ย เขาจะคิดและเข้าใจไปเองว่าเฮ้ยเราจะต้องทำให้เขารู้สึกดีโดยการพูดปลุกไฟเขาเฮ้ยไม่เป็นไรแกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆนะแกทำได้อยู่แล้วหลายคนคงคิดว่านี่เป็นคำพูดที่ทำให้คนอาจจะรู้สึกดีขึ้นมาใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันยังไม่ใช่ซะทีเดียว อ่ะคุณลองสังเกตอารมณ์จริงๆดูครับ เขามาคุยกับเราด้วยอารมณ์ด้านลบแล้วอยู่ๆดีๆเราไปใส่อารมณ์ด้านบวกให้เขาเลยเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะปรับสภาพหรือตามอารมณ์ทันไหม มันไม่ทันนะครับอยู่ดีจะไปปลุกให้เขามีไฟอะไรฮะ วิธีการที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาจริงๆเนี่ยคือการเข้าไปดูแลความรู้สึกของเขาตรงนั้นก่อน เราอาจจะมีการพูดเพื่อดูแลความรู้สึกเขาประมาณว่าที่เธอพูดมาทั้งหมดเนี่ยเธอกำลังหมดไฟในการทำงานอยู่ใช่ไหม เออใช่แกช่วงเนี้ยฉันรู้สึกดาวๆวะ ไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำงานเลยอะ แกหมดกำลังใจในการทำงานใช่ไหมเออใช่ อ่ะบทสนทนาอาจจะมีการพูดที่ยาวขึ้น ตรงจุดนี้เนี่ยคุณตั้งใจฟังดีๆนะเพราะว่ามีจิตวิทยาซ่อนไว้หลายจุดในสถานการณ์นี้มากๆเลยต้องละเอียดมีหูทิพย์ในการฟังนิดนึงนะเพราะว่าในสถานการณ์นี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณเอเฟล ถ้าเราไปพูดความรู้สึกในด้านลบเนี่ยมันจะเป็นการพากันพูดไปในทางลบพากันคิดลบหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังกังวลว่าการที่คุณมานั่งฟังเขาบ่นในสิ่งที่ลบๆเนี่ย มันจะมาเข้าตัวเอง มันมีวิธีการป้องกันฮะ คุณสามารถฟังอย่างมีสติฟังอย่างเข้าใจได้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องอินอะไรขนาดนั้นเพราะว่าคนที่เป็นโค้ชหรือว่าคนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีการฟังที่ไม่เอาอารมณ์มาใส่ตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกเศร้าหรือเครียดจนเกินไปฮะ มันมีหลายวิธีมากนะครับอย่างวิธีการหนึ่งเนี่ย เวลาที่คุณฟังคนระบายอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นด้านลบคุณสามารถจินตนาการถึง ถังหนึ่งใบวางอยู่ตรงหน้าเขาฮะ แล้วเวลาที่เขาพูดมาถ้ามันมีคำที่เป็นลบให้คิดว่า คำพูดนั้นได้ลงไปในถังนั้นเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่ามันจะเข้าตัวเรานี่คือการฟังอย่างมีสตินะครับ พลังงานลบก็จะไม่เข้าตัวของคุณครับ ที่ต้องพูดเรื่องนี้ไว้เพราะมันสำคัญมากๆหลายคนไปเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดมาไปเรียนเรื่องการคิดบวกมา เขาไปเข้าใจว่าจะต้องอยู่ห่างคนที่พูดจาลบๆ ถ้าเจอคนพูดลบแล้วอย่าไปฟังอะไรมากมายครับ อย่าไปโฟกัสเวลาคนอื่นพูดเรื่องลบๆไม่งั้นเดี๋ยว กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะทำงานมันจะทำให้เราไปดึงดูดในสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตจริงๆไม่ใช่นะครับมาเข้าใจความรู้ตรงนี้ใหม่ เพราะผมเองก็ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องนี้มาหลายปีมากๆจะบอกตรงนี้ว่าคุณไม่มีทางหนีคนคิดลบทั้งชีวิตได้หรอกมันต้องมีการพบปะต้องมีการเจอบ้างแหละนอกจากว่าคุณจะอยู่ในถ้ำคนเดียวไม่ออกมาเจอผู้คนอันเนี้ยคุณไม่เจอแน่นอนฮะ เพราะหลายๆคนเนี่ย ก็เจอคนที่พูดจาลบๆหรือคิดลบๆเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราเองเราจะหนียังไงล่ะครับเราก็ต้องอยู่กับเขา ถ้าคุณไม่เข้าใจการสื่อสารคุณก็จะร้องหยีว่าเฮ้ยเธอคิดลบ เธอไม่สมควรอยู่กับฉันฉันอยู่กับเธอไม่ได้พ่อกับแม่คิดลบไม่อยากอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะคุณ เพราะคนที่เข้าใจการสื่อสารจริงๆและใช้กฎแรงดึงดูดเป็นเนี่ย เขาจะจัดการกับอารมณ์ตรงหน้าได้ วันนี้ถ้า คนหนึ่งคนเขามาในอารมณ์ลบเนี่ยถ้าคุณดูแลความรู้สึกเขาดีจริงๆเนี่ย เดี๋ยวความรู้สึกมันก็เปลี่ยนเองเพราะว่าไม่มีใครที่คิดลบได้ทุกวินาทีนะครับไม่เชื่อคุณลองคิดดูอะ ไม่มีใครคิดบวกได้ทุกวินาทีเช่นกันครับมันจะต้องมีเรื่องแวบเข้ามาบ้างแหละหรือบางทีอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่เราไม่ชอบแวบเข้ามาบ้างแหละ ฉะนั้นครับเวลาที่คุณเจอใครสื่อสาร คุณจับให้ได้ว่าการสื่อสารนั้นเบื้องหลังมันมีความรู้สึกอะไรซ่อนอยู่ แล้วให้คุณตั้งชื่อความรู้สึกนั้นเลย หมายความว่าคุณต้องอ่านให้ขาดนะครับเพราะว่าหลักๆเขามีการวิจัยออกมาแล้วว่าการสื่อสารเนี่ยมันมีอยู่3อย่าง และมันให้พลังงานความรู้สึกที่ต่างกันด้วยอย่างที่1เลยมันคือการสื่อสารด้วย ภาษาพูดครับ คุณเชื่อไหมว่าเนื้อหาหรือเม็ดคำที่เราใช้พูดเนี่ย มันมีกำลังมันมีอำนาจแค่ 7% เท่านั้น เช่นสมมติว่าคุณพิมพ์ในแชทหาแม่ว่ารักแม่นะ พอแม่ได้อ่านแม่อาจจะรู้สึกดีขึ้นมาประมาณ 7% ครับ แต่ถ้าคุณใช้วิธีการสื่อสารในแบบที่2ที่เขาบอกว่าเป็นการสื่อสารด้วยน้ำเสียงครับวิจัยออกมาแล้วว่ามีพลังอำนาจถึง 38% ครับ เอาคำพูดเดิมเลยโทรไปหาแม่แล้วบอกแม่ว่าแม่รักแม่นะ พอแม่ได้ฟังเสียงเนี่ยโอ้โหแม่อาจจะได้รับพลังงานดีๆที่เป็นเนื้อเสียงเราเนี่ยสัก 38% คุณเป็นแม่คุณอาจจะจินตนาการตรงนี้ออกเนาะ หรือถ้าสุดท้ายคุณใช้การสื่อสารในแบบที่3ที่เป็นการใช้ภาษากายครับ หรือท่าทางต่างๆเนี่ยนะฮะ ผลวิจัยออกมาบอกว่าจะมีพลังอำนาจถึง 55% ครับเช่นเหตุการณ์เดิมบอกรักแม่เหมือนเดิมครับแต่ทีนี้ สมมติว่าแม่มายืนตรงหน้าแล้วคุณบอกแม่ว่า แม่รักแม่นะแล้วคุณใช้ภาษากายเข้าไปกอดแม่ ถ้าคุณเป็นแม่ คุณจะสัมผัสถึงความรู้สึกนั้นได้มากแค่ไหนครับแม่จะรู้สึกดีมากแค่ไหนถ้าลูกมีการใช้การสื่อสารทั้ง3แบบมีการใช้เม็ดคำพูดมีการใช้น้ำเสียงรวมถึงภาษากายครับกลายเป็นการสื่อสาร 100% เลย คุณเห็นไหมว่ามันมีการสื่อสารตั้ง3แบบฉะนั้นในแต่ละแบบเนี่ยมันมีความรู้สึกซ่อนอยู่เสมอแหละครับ คุณลองสังเกตดูนะเวลาที่คนอื่นแชทมาหาคุณเนี่ยเป็นคำพูดเป็นตัวอักษรเนี่ย ภายใต้ตัวอักษรนั้นมันมีอารมณ์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง เสียงผ่านโทรศัพท์ที่คุณได้ยินเนี่ยเสียงนั้นมันสื่อความรู้สึกอะไรครับ ภาษากายที่คุณได้เห็นตั้งแต่สีหน้า รอยยิ้มท่าทางของเขาเนี่ย มันมีความรู้สึกอะไรซ่อนอยู่ เมื่อคุณเจอแล้วให้คุณดูแลความรู้สึกนั้นดีๆคุณสามารถใช้การสื่อสารทั้ง3แบบเนี่ยเพื่อดูแลความรู้สึกเขาได้หลายอย่างมากครับเช่นเด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ย ถูกเพื่อนแกล้งถูกเพื่อนบูลลี่จนร้องไห้เลยถ้าคุณเป็นครูเนี่ย คุณจะดูแลความรู้สึกเด็กน้อยคนนั้นยังไงครับ สมมติว่านักเรียนคนนั้นเนี่ยเข้าห้องมาแล้วร้องไห้ครับแสดงแค่ภาษากายออกมาเนี่ย ครูเห็นและว่าเด็กนักเรียนร้องไห้ แต่ครูกลับทิ้งความรู้สึกตรงนั้นและเมินเฉยครับนักเรียนมาเรียนกัน เด็กที่น่าสงสารคนนั้นก็จะอยู่กับความรู้สึกไม่ดีไปทั้งคาบครับแน่นอนว่า เนื้อหาก็คงจะไม่ค่อยเข้าสมอง แต่ถ้าครูจะมีการดูแลความรู้สึกหน่อยก็อาจจะมีการใช้คำพูดว่า หนูเสียใจกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า อันนี้เราใช้ทั้งการสื่อสารที่เป็นเม็ดคำพูดและใช้น้ำเสียงเข้าไปด้วย แต่ถ้าเอาให้ครบทุกการสื่อสารครูอาจจะเดินเข้าไปใกล้ๆเด็กแล้วบอกว่าหนูกำลังเสียใจกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็ลูบหัวเด็กคนนั้น เนี่ยคือถ้าผมเป็นเด็กผมอาจจะร้องไห้โฮออกมาแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูได้ฟัง พอเด็กน้อยได้ระบายความทุกข์ออกมาทั้งหมดเนี่ยภายในของเขาก็จะเหลือพื้นที่ว่างให้ความสุขมันนั่งอยู่ในใจเพราะเมื่อใดก็ตามที่ใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์นะคุณคิดว่ามันจะเหลือพื้นที่ว่างให้ความสุขไหม นี่เลยเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับว่าจริงๆแล้วคุณสามารถดูแลความรู้สึกได้ด้วยการสื่อสารทั้ง3แบบเลย ถ้าคุณดูแลความรู้สึกเขาด้วยการเดาความรู้สึกเขาได้ว่าภายใต้การสื่อสารนั้นมันมีความรู้สึกอะไรซ่อนอยู่รับรองได้เลยว่าเขาจะรู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้คุณแน่นอนครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังในช่องนี้ครั้งแรกนะครับแล้วอยากเรียนรู้เรื่องการพูดการสื่อสารชนะใจคนมากขึ้นไปอีกเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดกลุ่ม Facebook ฟรีครับชื่อว่าพูดพิชิตใจแบบคนเจ้าเสน่ห์ในนั้นจะมีข้อมูลดีๆที่สกัดแล้วคัดมาแล้วครับ ให้คุณได้เรียนรู้อย่างเต็มอิ่มนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์นี้เลย ส่วนใครที่ฟังแล้วชอบใจยังมีคอนเทนต์เนื้อหาใหม่ๆที่เกี่ยวกับการชนะใจคนอีกจำนวนมหาศาลจะลงในช่องนี้ครับ กด Subscribe กดติดตามภายใน 1 เดือนเนี่ยรับประกันได้เลยว่าคุณจะสามารถสื่อสารชนะใจคนคลองใจคนได้อย่างแน่นอนครับ พบกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ